สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะวันนี้ครับโอ้โห ตีสี่ครึ่งฮะโอ้โหตีสี่ครึ่งพอดีเลยนะสุ่ม ไอ ดี ตัวเองแล้วครับแล้วก่อนหน้านี้อันนี้ผมไลฟ์อยู่นะก่อนหน้านี้ครับสุ่มไปห้า ไอ ดี ไม่เกลือเลยสัก ไอ ดี ผมขิงไว้ตรงนี้เลยไม่เกลือสัก ไอ ดี ก่อนการันตีทุกคนไปดูย้อนหลังได้นะครับพอดีเสียดายจริงๆที่ไม่ได้อัดคลิปไว้และ ไอ ดี สุดท้ายคือ ไอ ดี ที่ห้าบอกเลยว่า โคตรดวงดี กดสุ่มกดกดทีเดียวได้ลูกแก้วเลยแล้วคือแบบน้องได้ตัวละครไปเลยครับ ไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับไลฟ์พี่นะครับไลฟ์สดนะครับเออจริงๆแล้วมันจะมีแท็บวิดีโอถ้าเข้ามาในช่องพี่อ่ะมันจะมีแท็บวิดีโอกับแท็บไลฟ์นะครับผมเข้าไปที่แท็บไลฟ์ครับวิดีโอไลฟ์นะครับวิดีโอจากแท็บไลฟ์นะครับผมไม่ใช่วิดีโอจากช่องวิดีโอนะครับต้องต้องเข้าไปที่ไลฟ์นะครับถึงจะเจอคลิปนะครับผมเออไปดูย้อนกันด้วยนะครับ สุ่มไปห้า ไอ ดี ไม่เกลือเลยสัก ไอ ดี แล้วแบบสุดยอดแล้วแล้วหวังว่า ไอ ดี ตัวเองนี้ แล้วหวังว่า ไอ ดี ตัวเองนี้จะไม่เกลือเช่นกันครับไปเลยครับหกสิบเก้าตั๋ว หกสิบเก้าบาทมาถึงก็ พัชระหรือเพชรนั่นเองครับมาตรงนี้ครับโอ้โหเก้าสิบเก้าบาทครับโอ้โห โอ้โห อืมถ้าเมลสกาดมาเลยถ้าเมลสกาดมันอย่างนี้ใช่ไหมอืมอืมสองร้อยครับเอาเงินไปโยนทิ้งครับผมแหมสิบตั๋วดีหน่อยครับมีร้อยยี่สิบสี่ไปตรงนี้ครับโป้ไปอีกที โอ้โห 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 เออ เออ โอ้เกมเล่นแวว สิบสี่ใบ เออเป็นพันแล้วนะ พันแล้วนะ เฮ้ยเพชรเรามีเจ็ดพันกว่าเพชรเลยเหรอวะมันเยอะจังวะ โอ้โห โอ้โห โอ้ จากศูนย์เพชรมีสองหมื่นเพชร ร้อยหกสิบพระเจ้าถามจริงนี่กดไปหมดแล้วยังไม่ได้การันตีกันนะ ซื้อแพ็ค แล้วเชื่อเขาเลยหกไป โอ้โหมันบังคับกูซื้ออันนี้ชัดๆโอ้โห โอ้โหตังค์ไม่พอด้วยอือหมดโควต้าของเดือนนี้แล้วด้วย โอเค ใช้แบงก์ก็ได้วะไอ้เหี้ย ดีนะดีนะเก็บอันนี้ไว้ ดีนะมีหินปลุกตื่นเยอะ ไม่ใช่ดิหินพัฒนาดิ ดีนะมีหินพัฒนาเยอะ เพื่อน้ำตาซึมแล้วครับผมผมไปร้องไห้ไป <laughs> ร้องไห้จริงอะเนี่ย โอ้ยน้ำตาซึมเลยว่ะกดข้ามแล้วกันไม่ไหวอะรับไม่ได้ ร้องไห้ไปอะสุ่มไปไม่ไหวอะ เพชรเยอะไปไหนขอเพชรหน่อย เฮียไม่เคยมีเพชรติดตัวเยอะขนาดนี้ โอ้ยซื้อด้วยเพชรซื้อไปแล้วครับ ซื้อด้วยเพชรซื้อไปแล้วครับซื้อตั้งแต่วันแรกเลย ไม่ไหวรับไม่ไหว part หนึ่งพอเออพี่ก็ว่างั้นแหละ part หนึ่งพอได้ลูกแก้ว มาสีทองทำไมสีทองมากจริงวะ ลูกแก้วเลยไหมล่ะประชดชีวิตลูกแก้วเลยไหมล่ะฮะ ลูกแก้วเลยไหมล่ะ ลูกแก้วเลยไหมล่ะฮะ ลูกแก้วเลยไหมล่ะลูกแก้วปิดคลิปเลยนะ <laughs> ลูกแก้วปิดคลิปเลยนะ โอ้ยนึกว่าลูกแก้วปะโถไม่ ไม่ดีใจไม่ใจดีกับคุณหน่อยว่าเกมถามจริงหินพัฒนามาครับ โอ้โห เออหินปลุกตื่นมาเร็วๆหน่อยครับมา ตุ้มเบชิเนโยตุ้มหมัดจริงจังยานยืดไปตรงนี้ สีม่วง อย่างสีม่วงเออต้องอย่างสีเหลือง โอ้โห โอ้ตังไปโยนทิ้งชัดๆเกือบหมื่นนั่นน่ะ
今日は歌手として新曲の宣伝に。
เกือบหมื่นนั่นน่ะโอ้โห ว้าตรงนี้โอ้โห ไปตรงนี้ เอาตังเกือบหมื่นไปโยนทิ้งสุ่มไปร้องไห้ไป เมียวสกัดแก้ทางตัวไหนครับ โอ้แก้ทางตัวไหนวะ <laughs> ตอนนี้สตรงสติไปหมดแล้ว เมียวสกัดแก้ทางตัวไหนแอดมินช่วยตอบทีนะครับผมเออโอ้โห ไปต่อครับผมขอลูกแก้วลูกเดียวพอ ขอลูกแก้วลูกเดียวพอ ไป เฮ้ยเรากดข้ามหน่อยนะต้องกดสุ่มดิเออไออย่างเรามันต้องกดสุ่มนะกดให้ตัวเองมันต้องกดสุ่มนะ <laughs> โอ้โหตีสี่ครึ่งเล่นพิษแล้วเล่นพิษแล้วมาตรงนี้ปุ้ง โอ้มา โอ้ มาสติยังอยู่ไหมไม่อยู่แล้วครับ
新曲の宣伝に来ただけ。
โอ้ ไป สติหลุดแล้วครับ สีทองดิวะไม่ใช่สีทองต้องบอกอย่างสีเหลือง yellow ให้กำลังใจหน่อยครับหมดอะไรตายอย่างหมดแล้วร้องไห้จริงด้วยนะไม่เคยร้องไห้จากการสุ่มมาก่อนเลย ตังงู มาดิสีทองหน่อยดิ โอ้โหสุ่มยังจะเกลืออีกเหรอขอแค่ลูกแก้วลูกเดียวเนี่ยฮะมันยากเย็นอะไรฮะฮะลูกแก้วหน่อยฮะอย่างสีเหลืองมา yellow โอ้โหสีม่วงมันเด่นจังวะ <laughs> ไป เออมอสกิโตโกเอ้ยบอกตรงนะถ้าลงคลิปแล้วช่วยไปดูกันด้วยนะโอ้โห ลูกแก้ว ลูกแก้วลูกจ๋าลูกแก้วหน่อยจีเหลือเจ็ดสิบใบโอ้โหเจ็ดสิบใบสุ่มให้หมดเลยแล้วกันนะครับผม โอ้ลูกแก้วหน่อยดีเพื่อน โอ้โหบอกตรงนะครับลงลงคลิปแล้วช่วยไปดูกันหน่อยนะครับสุ่มให้ตัวเองทีไรคนดูน้อยตลอดเลยเอาจริงๆไปช่วยดูหน่อยโอ้โหเกลือขนาดนี้ นะครับ โอ้โหหมดไปเกือบหมื่น หมดไปเกือบหมื่นได้แต่เพชรกับน้ำตาโอ้โหสุ่มไปร้องไห้ไปนะครับผม โอ้โหกากเกลือนเลยครับผมขี้เกลือขึ้นครับโอ้โห ต้องเติมเพิ่มแล้วไม่เติมครับเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้แบงค์ครับเดี๋ยวใช้แบงค์ซื้อเอาครับ เออโอ้โหที่ดองไว้ครับสีทองไหมล่ะเอออย่างสีเหลืองอันเนี้ยเชื่อเลยตัวละครแล้วเมลสกาดด้วย เออยังไงเดาแม่นเป๊ะๆเด๊ะๆโอ้ไฮยาคือครับผมร้อยคมหนามาจังหวะนี้ครับเมลสกาดร่างแรกมาแล้วครับ นี่ไงมันทำท่านี้ไงพี่ก็เลยทำท่านี้ต้นคลิป อืม อืมถ้าลงคลิปแล้วช่วยช่วยกันแชร์ด้วยนะช่วยกันแชร์ด้วยนะ อืม แล้วหลังจากนี้จะเป็น NuTty อัลลี่เออพี่บัตร้องไห้แล้ว <laughs> พี่บัตร้องไห้ผมนี่ไม่ไหว เอาใจช่วยผมนี่ใจไม่ไหวเลยพี่บัต ผมนี่ใจไม่ไหวแล้วพี่บัต ยิงปิ๊บ <laughs> ร้องไห้ ผมไปร้องไห้ไป ขอแค่หินได้ไหมอะอย่างสีเหลืองโอ้โหไม่มา yellow เล่นเองก็ได้วะไม่มีใครช่วยตบมุกให้เลย สติสติเออพายุนายกมาก่อนนู้น
地獄の吹雪といった。
เฮ้ยแต่บอกเลยถ้าใครดูคลิปอยู่นะครับไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะครับ อัดแด้ลงกว่าเยอะ ดูไลฟ์ย้อนหลังนะครับสุ่มมาห้าคนไม่เกลือมาเกลือไอดีตัวเอง เกลือจะจะจริงๆตรงนี้เหลือสามสิบตัวเอ้ยยังยังมีลุ้นยังมีลุ้นยังมีลุ้น ยังมีลุ้น ยังมีลุ้น มา มาลูกแก้ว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 อย่างสีเหลือง ลูกแก้วต้องมา
ヒーローとやらを殲滅すれば日
มามาก่อนหลังการันตีมาก่อนการันตีก็ถือว่าไม่เกลือหรอวะ อืม ได้เลยโอ้ยพอยิ้มออกหน่อยๆนะครับผม ตอบแทนรายวันไม่ใช่อันนี้ อันไหนวะ แผนพัฒนาไม่ใช่ตอบแทนจำกัดเวลาเออไปหมดแล้วสตรงสติ อ่า อ่า มาสุ่มแค่ร้อยสี่สิบใบเท่านั้นครับได้ตัวละครแล้วครับอืมมีแปด <laughs> แปดหินจะช่วยกล้วยทอดจะช่วยกล้วยทอดมาเปลี่ยนรูปร่างกันก่อนจะได้เข้ากับธีมนะครับผม แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นคลิปปั้นละกันนะครับผมอ่าตรงนี้โอเค และก็ ตัวละครของเรา เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้จบด้วยรูปร่างเดี๋ยวต้องประสานก่อนเออไปประสาน โอกหนึ่ง โอกสอง โอกสาม และก็โอกสี่แล้วก็ ไปครับผม ปืจืด รวมพลังป้าบเรียบร้อยไฮยาคือไฮยาคือปาบปาบอืมอย่างเท่ เรียบร้อยครับเมลสกัด SSR บวกเข้ามาอยู่ในทีมพี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมอีกรอบหนึ่งครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ